สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันศึกฟุตบอลยูโรป้าลีกฤดูกาล 2023-2024 ซึ่งจะลงทำการแข่งขันกันเป็นนัดแรกนะคะ คืนวันพฤหัสบดีที่ 21 กันยายน 2566 แข่งขันกัน 23:45 น. นะ 8 คู่ค่ะ แรนส์ลงสนามพบกับมัคคาบี้ไฮฟา LASK ลินส์พบกับลิเวอร์พูล เลเวอร์คูเซนพบฮักเคน คาราบักพบกับโม ยูนิยงแซงกิลุสพบกับตูลูส เซอร์เวตพบกับสลาเวียปราก เซอริสลงสนามพบกับโรมา พานาทิไนกอสพบกับบียาเรอัล ส่วนคู่ 2 นาฬิกาแข่งขันกัน 8 คู่เช่นกันนะคะ อาตาลันตาพบกับรากุปเซนสโตโควา สวมการ์ดพบกับสปอร์ติ้งลิสบอน อาแจ็กซ์พบกับมาร์เซย กลาสโกเรนเจอร์สพบกับเรอัลเบติส โอลิมเปียกอสพบกับไฟบวก ไบรตันพบกับ AEK เอเธน สปาร์ตาปรากพบกับอาริสลิมาซอน ส่วนเวสต์แฮมจะลงสนามพบกับบัสคาโตโปล่าค่ะ ทางนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอัปเดตอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ